สวัสดีครับพบกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาชม การไถพรวนนะครับนี่ครับการไถพรวน เพื่อการปลูกมันสำปะหลังนะครับนี่ครับเพื่อการไถพรวนปลูกมันสำปะหลังนะครับ รถไถสองคันนะครับนี่ครับ มันกลับมาพอๆกัน <laughs> ในบรรยากาศสายๆนะครับ ในบรรยากาศสายๆนะครับนี่ครับ มาพอๆกันบรรยากาศสายๆนะครับ รถไถกะห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับรถไถกับห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ อันนี้ก็ไถไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับไถไปแล้วครั้งหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นครั้งที่สองนะครับ ไถเป็นครั้งที่สองเพื่อเตรียมการนะครับ เพื่อเตรียมการจะปลูกมันสำปะหลังนะครับในฤดูนี้นะครับนะครับ อ่านี่ครับ <coughs> หลายคนก็ อ่า ใส่รองพื้นนะครับบางคนก็ใส่ขี้ไก่นะครับรองพื้นนะครับ บางคนก็ใส่อ่า โฟซอยนะครับเป็นการรองพื้นนะครับนี่ครับ เป็นการรองพื้นนะครับบางคนก็ใส่ ขี้งัวขี้ควายก็มีนะครับนี่ในการรองพื้น อ่าบางคนก็ ใช้สารปรับปรุงดินนะครับแล้วแต่ผู้ใดจะหาได้นะครับแล้วแต่ผู้ใดจะหาได้นะครับ นี่ครับ แต่ว่าพ่อวัฒนาก็ใช้โฟซอยนะครับในการรองพื้นนะครับบ่ได้ใส่ขี้ไก่หรือว่า บ่ได้ใส่อ่า อ่าขี้งัวขี้ควายนะครับนี่ครับพ่อวัฒนาก็ใช้โฟซอยนะครับอ่าจากโฟทีนะครับ อ่าโฟซอยนี่ก็คือว่าเฮาใส่รองพื้นนะครับ ใช้รองพื้นก่อนปลูกนะครับถ้ามันบ้านเฮาก็ใส่ขี้งัวขี้ควายหรือขี้ไก่นะครับแต่เราไม่ได้ใช้นะครับเราใช้โฟซอยนะครับ เราใช้โฟซอยนะครับเป็นการรองพื้นแล้วก็ ยกล่องปลูกมันสำปะหลังนะครับต่อจากนั้นเราก็ปลูกมันสำปะหลังประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับแล้วก็ฉีด พ่นโฟที นะครับครั้งที่หนึ่งนะครับต่อจากนี้ก็ ประมาณสิบห้าวันเราก็ฉีดโฟทีครั้งที่สองนะครับแล้วก็ต่อมาอีกสิบห้าวัน ก็ฉีดโฟทีครั้งที่สามนะครับเราก็ต้องเร่งโฟทีในจักหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นการ เร่งความเจริญเติบโตนะครับเร่งความเจริญเติบโต แล้วก็หนีหญ้านะครับอืมเฮาปลูกแล้วใหม่ๆเฮาก็ฉีดยาคุมนะครับ เฮาก็ฉีดยาคุมนะครับ เฮาปลูกมันสำปะหลังแล้วใหม่ๆเฮาก็ อ่า ฉีดยาคุมหญ้านะครับแล้วก็ ปลูกมันแล้วก็เฮาก็ต้องฉีดยาคุมนะครับถ้าบ่ฉีดยาคุมเฮาจะเอาหุ่นบ่ทันนะครับ อ่าแล้วก็เฮาก็ต้องมีความพร้อมในการ อ่าฉีด พ่นโฟทีนะครับโฟทีหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ หรือหนึ่งซอง หนึ่งซองกับหกร้อยบาทนะครับหนึ่งซองหกร้อยบาทใช้น้ำแปดร้อยลิตรนะครับ หรือว่าสี่ถังนะครับสี่ถัง ใหญ่นะครับ ถังละสองร้อยลิตรนะครับนี่ครับ ใช้โฟทีนะครับโฟทีหนึ่งซองก็หกร้อยบาทนะครับ เออสามซองก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือจากซื้อหนึ่งกล่องนะครับหนึ่งกล่องมีอยู่สิบซองนะครับ สี่พันห้าร้อย บาท ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับผู้ใดสนใจสนใจก็โทรสั่งจองมานะครับเบอร์โทรกะศูนย์ เก้า แปด หก สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ เอ่อผู้ใดสนใจสนใจก็โทรสั่งจองได้นะครับมื้อนี้ผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับพาพี่น้องมาชมในการไถพรวน หรือการ ยกล่องมันสำปะหลังนะครับมื้อนี้มีการเตรียมการนะครับปลูกมันนะครับ มันผมก็ ใส่ พันธุ์มันก้านแดงนะครับนี่ครับหรือ ระยองนะครับ นี่ครับ ผู้ใดก็แล้วแต่ผู้ใดจะหาได้นะครับหรือว่าใช้อีเหลืองน้อยก็ได้นะครับ เอ่อพันธุ์ระยองแปดเก้านะครับนี่ครับ อืมแต่ว่าผมบ้านผมก็เอื้น ลำมัน ก้านแดงนะครับบางคนก็ใส่ก้านเหลืองนะครับนี่ครับ เอ่อก็แล้วแต่วิธีไผจะหาได้นะครับ เอ่อ ว่าจะเป็นมัน อ่าเกษตรยักษ์นะครับ หรือว่าพันธุ์อื่นๆนะครับแล้วแต่นะครับ อ่าหลายคนก็สอบถามมานะครับว่าอ่าพันธุ์มันเอียงดีนะครับนะครับ ว่าจะเป็นพันธุ์พวงเพชรก็ดีนะครับพันธุ์พวงเพชรก็ดีพันธุ์ก้านแดงก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็น อ่าก้านเหลืองก็ดีนะครับก็แล้วแต่ครับมันแต่ละคนมันจะปลูกไม่เหมือนกันนะครับ คือว่าอ่ามันมันจะถือกับพื้นที่ของใครของมันนะครับนี่ครับผมก็เลยแนะนำว่าคุณก็ลองใช้ มันสำปะหลังอ่า ว่ามันถือกับ คุณตัวใดนะครับบางคนก็ถือเกษตรยักษ์ก็มีนะครับเออ บางคนก็ถือเกษตรยักษ์ก็มีบางคนก็ถือกันเหลืองก็มีนะครับนี่ครับบางคนก็ การแดงนะครับนี่ครับแต่ว่าผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์ ใช้มันสำปะหลังพันธุ์ก้านแดงหรือระยองแปดเก้านะครับนี่ครับ อ่าก็ ผมก็เลยมาบอกพี่น้องนะครับในการ ปลูกมันสำปะหลัง การไถพรวนแล้วก็ไถสองครั้งนะครับ การไถพรวนแล้วก็ไถสองครั้งนะครับนี่ครับ การไถพรวนเราก็ ใช้สองครั้งนะครับนี่ครับ เราก็ยังยกล่องนะครับแล้วก็รองพื้นด้วยโฟซอยนะครับก็แล้วแต่วิธีของไผของมันนะครับบางคนก็ ใช้ขี้ไก่นะครับนี่ครับโฟซอยก็ซองหนึ่งก็หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ฉีดพ่นได้ประมาณ ห้าหก ไร่นะครับนี่ครับ โฟซอยก็ได้นะครับ <coughs> หรือ อ่าจะใช้แช่ท่อน พันมันสำปะหลังนะครับเฮาต้องเว้าแต่ก่อนแช่ อ่าลำมันพัน อ่าลำเราต้องแช่สักก่อนนะครับอ่า ท่อนพันนี่ครับนี่ เราก็ต้องแช่ท่อนพันธุ์นะครับ ครั้งแรกเขาก็ตัดนะครับตัดแล้วเราก็แช่ท่อนพันธุ์นะครับแช่ท่อนพันธุ์นี้เขาก็ ใช้โฟทีนะครับแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ โฟทีสิบซ้อนนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับเราแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ แต่ว่าเขาก็บ่แช่นานนะครับแช่ประมาณสัก อ่าสิบนาทีสามนาทีเขาก็เอาขึ้นแล้วครับถ้าเราแช่นานเกินไปนะครับมันจะเปื่อยนะครับมันจะเปื่อย เราจะก็แช่ประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีเราก็เอาขึ้นนะครับสำหรับ การแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังกับโฟทีนะครับนี่ครับ ผู้ใดสนใจสนใจก็โทรสั่งจองได้นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด หก สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หกพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับกับผมพ่อวัฒนานะครับ แต่ว่าผู้ใดสนใจสนใจนะครับตัวใดก็โทรสั่งจองได้นะครับบ่ว่าจะเป็น โฟทีซองนะครับโฟทีซองก็ซองหนึ่งก็หกร้อยบาทนะครับ สามซองก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหรือจะได้หนึ่งกล่องนะครับมีอยู่สิบซองนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับสำหรับลูกค้า ซื้อหนึ่งกล่องนะครับสำหรับลูกค้าซื้อหนึ่งกล่องแถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ หรือจะใส่โฟซอยก็ได้นะครับ โฟซอยฉีดพ่นก่อนนะครับ โฟซอยนี่เขาต้องฉีดพ่นตอนเราจะยกล่องนะครับเราฉีดพ่น ก่อนจะยกล่องนะครับมันสำปะหลังนะครับนะครับ หลายคนก็สอบถามว่าเขาเป็นยังต้องแช่ลำมันนะครับ การแช่ท่อนพันธุ์เราก็ต้องใส่กระสอบนะครับเราใส่กระสอบแล้วก็ อบไว้สองสามมื้อครับเพื่อการแตกตาเร็วนะครับเพื่อการแตกหากเร็วนะครับ เออพอสองสามวันเพิ่งก็แตก หากนะครับเราก็มาปลูกนะครับนี่ครับเพื่อเพิ่นจะได้เจริญเติบโตรวดเร็วนะครับนะครับ ผู้ใดสนใจสนใจตัวใดก็โทรสั่งจองได้นะครับบ่ว่าจะเป็น อ่า โฟทีบูสเตอร์นะครับโฟทีบูสเตอร์ก็ฉีดมองได้ใหญ่มองหันนะครับ โฟทีบูสเตอร์นี่ก็ใช้ร่วมกับ อ่า โฟทีซองนะครับโฟทีบูสเตอร์หนึ่งฝาต่อ โฟทีซอง หนึ่งช้อนนะครับนะครับ ผู้ใดบ่เข้าใจหม่องใดก็ สอบถามได้นะครับผู้ใดบ่ส่งบ่บ่บ่เข้าใจหม่องใดก็สอบถามได้นะครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ อ่าบ่ว่าจะเป็นสนใจโฟทีบูสเตอร์นะครับ เอ่อ ขวดหนึ่งก็ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับโฟทีบูสเตอร์ขวดหนึ่งก็หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับ อ่าสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ฉีดพ่นได้ประมาณ ห้าหก ไร่ต่อหนึ่งขวดนะครับนะครับชิมได้ใหญ่มองหันใหญ่ไม่เกรงใจเมียนะครับสำหรับโฟทีบูสเตอร์นะครับ อ่าอย่างที่ลืมไม่ได้ก็คือ อะมิโนแบ็กนะครับอะมิโนแบ็กสูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับ เอ่ออะมิโนแบ็กสูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับ อะมิโนแบ็กนี่ก็ขวดหนึ่งขวดเล็กก็หกร้อยบาทนะครับขวดใหญ่ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับขวดเล็กก็สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับแต่ขวดใหญ่ก็ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับ เอ่อ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับขวดใหญ่ก็ พันเจ็ดร้อย บาทนะครับถ้าขวดเล็กนี่ก็ หกร้อย บาทนะครับ สนใจสนใจตัวใดก็โทรสั่งจองได้นะครับบ่เข้าใจก็โทรสอบถามได้นะครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ผู้ใดสนใจสนใจตัวใดก็โทรสั่งจองได้บ่ว่าจะเป็นโฟซอยนะครับ ฉีดพ่นรองพื้นนะครับหรือว่า โฟทีนะครับฉีดพ่นตอนมันสำปะหลังยังเล็กอยู่นะครับ หรือว่าจะ ซื้อโฟทีสำหรับ แช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ หรือว่าอยากได้ โฟทีบูสเตอร์นะครับฉีดมองได้ใหญ่มองหันนะครับ หรือว่าสนใจ อะมิโนแบ็กนะครับสูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับ สนใจสนใจตัวใดสินค้าตัวใดก็โทรสั่งจองได้นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด หก สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ผู้ใดสนใจสนใจตัวใดก็โทรสั่งจองได้นะครับ ถ้าบ่เข้าใจก็โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับนี่ครับ บ่เข้าใจก็โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ เบอร์โทรก็บอกไม่นะครับศูนย์ เก้า แปด หก สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หกพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆ เอฟ ซี นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ บ่ว่าจะเป็นประเทศไทยก็ดีประเทศลาวก็ดีนะครับกัมพูชาก็ดีนะครับ ไทยกับภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับ ผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์ก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สมีก่อนครับเอาไว้พบคลิปหน้าครับโชคดีมีชัยสวัสดีครับ